สงสารเขา
ทำไม
ต้องมาทำงานอีกอะแก่แก่สีดานี่สีอะไรนี่มันสีแดง
เฮ้ยเป็นคนแบบนี้เหรอ เอาดีๆ
เมนูต่างๆวันนี้ที่พี่หนาวจัดมาให้นะคะ ก็จะมีแกงมัสมั่นลิ้นวัว
มีอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็นสลัดผักยักษ์กระโจนนะคะ จุดเด่นของที่นี่ก็คือเขาจะใช้ผักพื้นบ้าน
อืม ใช่ที่ขึ้นตามพื้นบ้าน
ใช่ก็คือถ้าขึ้นอยู่
บนหลังคาไม่ได้
บนต้นไม่ได้
อร่อยมาก
อืม
อันนี้ไม่ต้องท่านี้ใช่ไหมนี่ต้องแบบ
อืม
แต่เนี่ยเรียกว่ามันน่าจะกลิ่นมาจากเครื่องแกงของมัสมั่นเพราะว่ามันแบบเหมือนมันมีความหอมมะพร้าวป่ะหอมกะทิมากขึ้นป่ะ
เราว่ามันต้องเป็นวัตถุดิบที่อยู่ในเครื่องแกงแหละ
เอาเป็นว่าอร่อยมากจริงๆคือการอยู่คนเดียวมันดีแต่ว่าอยู่กับโบดีกว่าอยู่กับโบดีกว่า
อืม อืม
อันนี้คุยกับใครคะ
คุยกับพวกยังไม่มีแฟนนะครับ กินหมดจาน และเมนูแปลกของเราวันนี้ก็คือ
ไม่ใช่ นี่คือกินหมดจานค่ะทุกคน
อ่า เฮ้ยตัวเล็กเหมือนกันนะเราอ่ะ
ไม่เพราะว่าตอนแรกอะเห็นจากกล้องอะก็รู้สึกว่าเออเล็กว่ะแล้วพออย่างเงี้ย
อืม อืม
โอ้โหอเล็กใช้มุมอย่างนี้แหละเหมือนกำลังก้มลงมาอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าเมนูแปลกเดี๋ยวเราก็จะมีนะ เพราะว่าเรารู้ว่าเธอเป็นคนชอบกินของแปลก
ไม่ของแปลกมันมีหลายแบบของแปลกมันมีแบบเมนูที่แบบคนธรรมดาไม่กินกันกับเมนูที่แบบ
อ่ะ
create ออกมาแล้วแบบสองสิ่งที่มันไม่ควรจะเข้ากันแล้วก็ทำให้มันเข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ย
นี่คุณรู้จักเมนูแปลกดีกว่าใครเลยนะคะ
ใช่เมนูแปลกอ่ะกินงูอะไรเงี้ยผัดเผ็ดงู
ใช่ ฉันเชื่อแล้วว่าเขาคือคนที่อยู่ในแบบ
ซีเรียสซีเรียสมาก
ซีเรียสเรื่องการกินจริงเพราะว่าเขากำลังอธิบายคอนเซปต์ของแบบเมนูแปลกโดยที่ฉันไม่ต้องพูดอะไรเลย
หน้าขิงทำไมก่อน
ขิงไข่
คือจะบอกว่าที่มันน่าสนใจเพราะว่าร้านนี้เป็นร้านที่พี่โคดี้เนี่ยแนะนำเอ่อร้านยักษ์กะโจนมากับเมนู
อืม มัสมั่นลิ้นวัว
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
อ่านสคริปต์มาอ่านสคริปต์มาไง เพราะว่าเขาไม่ค่อยเห็นลิ้นวัวในแกงมัสมั่น
อื
เออแล้วเขาแบบ
ม
เอาลิ้นดุลแล้วเขาบอกว่ามันมันนุ่มนิ่มดีอะไร
นี่คือทำการบ้านถึงขั้นไปเปิดดู guidebook เลยเหรอ ทำจริง
เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่าความพิเศษของร้านนี้ให้ทุกคนได้ฟังด้วยอ่ะไป
อืม ไป
เข้าร้าน
ซึ่งร้านยักษ์กระโจนนะเขาเป็นร้านที่แบบใช้วัตถุดิบจากชุมชนเขาก็เลยมีแบบพวกวัตถุดิบจากชุมชนอะไรแบบเป็นขายในนี้ด้วยอ๋อพวกผักเผือกอะไรเขาก็แบบ
ใช่ คือวัตถุดิบในร้านทั้งหมดเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบอินทรีย์
อ่า
ที่จะมีการดีลกับชุมชนทั้งภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือว่าแต่ละชุมชนมีวันนี้มีผักอะไรบ้างไหมอะไรเงี้ยแล้วก็จะให้เขาส่งมาให้
สงสารเขา
ทำไม
ต้องมาทำงานอีกอะแก่แก่
เป็นคนแบบนี้เหรอ เอาดีๆ เป็นคนอย่างนี้เหรอ
ไม่หาอะไรทำ
เอาอีก เอาอีก
สีดานี่สีอะไรนี่มันสีแดง
ขอเล่นด้วยดิ ขอเล่นด้วยดิ ขอเล่นด้วยดิ
โอ้ยนี่ปากไม่ดีนี่ปากไม่ดีปากเปาะมะเขือเปาะ
ทำไมคะ
ตัวนี้นี่
ทำไมคะ
นี่โบเมลดานี่
ทำไมคะคุณ
อ่อมแซบอ่อมแซบอืม
อันเนี้ยเล่นมุกหรืออวด เล่นมุกหรืออวด นี่
กวางตุ้งฮ่องเต้อ่า ไหนไหนลอง
ให้เจ้าพระเจ้า ห้องเต็งเต็ง
ฮ่องเต้ทำไมต้องทำท่างั้นนะ
เวลาเจอฮ่องเต้มันต้องแบบช่อช่อช่ออย่างเงี้ย
คารวะฮ่องเต้อย่างเงี้ยหรอคารวะฮ่องเต้อย่างเงี้ยหรอ
เออ ไอ้เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันเนี้ยมันกลับกล้องไงวะ
อ่า
เล่นไม่ได้อ่ะเป็นคนไม่เล่น
มันกลับกล้องไงวะมันกลับกล้องนี่ไง นี่ไงไม่ใช่มือถือแบบเนี้ยกลับกล้องไงวะนี่
ไม่ไงตอนเนี้ยกูว่าเทปเนี้ยกูไม่รอด
แต่มันมีเยอะมากนะนี่นี่มันหมูเป็นแบบวัตถุดิบแปลกๆที่แบบมาจากแบบชุมชนจริงๆอ่ะเออเจ๋งอ่ะ
ความว้าวมันคืออะไรรู้ป่ะคือเขาอะจะคิดตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นวัตถุดิบเขาเนี่ยก็จะมาจากชุมชนใช่ป่ะเขาเอามาทำที่ร้านทำเสร็จปุ๊บอะทุกอย่างที่เกิดขึ้นในร้านที่เป็นเวสอะเขาจะ decompose เองแล้วส่งกลับไปที่ต่างจังหวัด
ไปเป็นปุ๋ยเฟื่อหรืออะไรงี้ต่อ
ปุ๋ยจริงๆใช่
เนี่ยคุณมันจะมีพวกแบบ
สบงสบู่
ใช่สบงสบู่ต่างๆที่แบบ
แชมพงแชมพูอะไรอย่างงี้
เป็นของชุมชนที่เอาลงมาเลยแล้วนอกจากนี้เขาก็จะมีการแบบว่าปลูกผักในร้านเองด้วยก็คือวัตถุดิบต่างๆมั่นใจได้เลยว่าของที่เรากินอะปลอดภัยแน่นอน
อ่าไม่ไม่มีสารไม่ดีอันอันนี้คือผักชีลาวปะ
ใช่ฮะ
นี่เป็นผักที่เล็กชอบมาก
จริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ผักชีลาวนะแก
คือเขามีเยอะมากที่เล็กเห็นน่ะ
มันมี นี่อันนี้ก็กินได้นี่ watercress
อ๋อที่เขาใส่ในสลัดเนี่ยหรอ
ใช่ค่ะ ใช่นี่นอกจากนี้ก็จะมีใบเตยค่ะ
อ๋อนี่คือใบเตยเหรอเล็กนึกว่าใบเตยมันเหมือน
ใช่
ใบตองอ่ะ
ฮะ
ไม่นึกว่าใบเตยมัน feel เดียวใบตองที่แบบ
อืมอืม
ใหญ่ๆต้นใหญ่ๆอ่ะใบตองรู้อันนั้นรู้
ใบ ใบตองมาจากต้นกล้วย
ใบตองมาจากต้นกล้วยแต่คิดว่ามันแบบคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเพิ่งรู้ว่าเพิ่งรู้ว่าต้นเป็นงี้
ไม่เหมือนไม่เหมือนมันจะเป็นกอแบบนี้ ตอนที่เรามาครั้งแรกอ่ะเขาก็จะไม่ได้ปลูกเหล่านี้เขาก็จะแบบเวียนไปเรื่อยๆเพราะว่าผักพวกนี้บางอย่างมันเป็นผักล้มลุก
ผักล้มลุกเป็นไง
ผักจริง มันผักจริง โอ้
ผักเบาๆเอง
ที่ฉันได้ยินมาไม่เกินจริง
ต่างๆเหล่านี้แหละ
อันนี้มะละกออันนี้รู้อันนี้มารู้อันนี้มะละกอยังเด็กอยู่
ใช่มะละกอเด็กนี่มะละกอผู้ใหญ่
อ่าจริงๆเล็กว่ามะละกอช่วงที่โควิดแล้วคนปลูกต้นไม้เยอะอะมะละกอเล็กว่าต้นมันสวยมากเลยนะเนี่ย
จริงแต่มันไม่ด่างไง
ถ้าตอนนั้นด่างมันดังมาแล้วนะ
แต่ทรงมันสวยมากอ๋อ
ฮัลโหล คุณพ่อยุ่งอยู่หรือเปล่า
ก็ถ่ายงานอยู่ครับแต่คุยได้
มีคนอยากคุยกับคุณพ่อน่ะ ที่โทรมาเนี่ยเพราะว่าวันนี้หนูพาอเล็กอะมาที่ร้านยักษ์กะโจนมากินเมนูที่เธอเลือกไว้ชื่อว่า
มัสมั่นลิ้นหมูเอ้ยลิ้นวัว
ทำไมพี่ถึงเลือกเมนูนี้คะ
จริงๆแล้วเป็นคนชอบกินมัสมั่นร้านเนี่ยส่วนมากไม่ชอบชอบจะไม่ขายมัสมั่นกัน
อ่า
ทีเนี้ยร้านที่ขายมัสมั่นแล้วก็ลิ้นวัวมันนุ่มมาก
อื
อื
ม
ม คิดถึงอ่ะ นั่นแน่
เฮ้ย
นั่นแน่นั่นแน่
อะไรกันเนี่ยอยู่ดีมาจุ๊บจุ๊บกันนะ
อย่าลืมนะมีแฟนมีแฟนผู้หญิงแล้วอย่าลืมมีพี่
อะไร นึกว่าจะพูดมีแฟนผู้หญิงแล้วอย่าลืมมีแฟนผู้ชายนะ
มีแฟนแล้วอย่าลืมอย่าลืมพี่เนาะอย่างเงี้ย
อย่าลืมพี่นะ
อ๋อโอเค
พี่ก็มีลูกแล้วก็อย่าลืมน้องนะเออมีลูกแล้ว
เออมีลูกแล้วก็อย่าลืมน้องนะ
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วด้วยมาแล้วด้วย
อาหาร อาหารมาแล้วอาหารมาแล้ว
หนูอยากให้พี่ดูอะแต่หนูไม่รู้จะให้ดูยังไง
แกฉันกลับกล้องไม่เป็นอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่แค่หันมา
แม่งเลย
อันนี้มันสมัยลิ้นวัว
นี่มัสมั่นลิ้นวัวค่ะ
คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมแทนที่จะทำแบบเนี้ย ทำไมไม่แบบ กลับกล้องเออ bye bye
เมนูต่างๆวันนี้ที่พี่หนาวจัดมาให้นะคะก็จะมีแกงมัสมั่นลิ้นวัวอันนี้เป็นสลัดผักยักษ์กระโจนนะคะจุดเด่นของที่นี่ก็คือเขาจะใช้ผักพื้นบ้าน
มีอะไรบ้างครับ อืม ใช่ที่ขึ้นตามพื้นบ้าน
ใช่ก็คือถ้าขึ้นอยู่
บนหลังคาไม่ได้
บนต้นไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวเนี้ยตัวเนี้ยไม่ใช่สายบัวด้วย
ใยบัว
เออเออ
มันจริงอันที่กินได้กินไม่ได้อะค่ะ
อะไรกินเลยอะไรกินเลย
ฝักบัว
ไม่ให้
ได้อะไรกินเลย
มันจะมีต้นที่กินได้กินไม่ได้อ่ะ
ใยบวบ
ไม่ใช่
บอล
บอนบอนเออไอ้ต้นไอ้ใบใหญ่ๆอ่ะ
เออ แต่ออดิบอะกินได้ใช่
บอนห้ามกินนะ
อันนี้มันบอลชนิดหนึ่งตระกูลหนึ่งแต่มันกินได้
นี่ เฮ้ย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 
อ๋อกินได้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 อันนี้กินได้
เอาดีๆฉันชดใช้โบไม่ได้นะพูดตรงๆค่ะ
อันนี้กินได้ อันนี้คืออะไรครับ
ต้มยำยักษ์กระโจน
อืม
ซุปที่พี่ทำอ่ะมันเป็นซุปมาจากผักปะคะ
ซุปจากหัวกุ้ง
ซุปจากหัวกุ้ง
อ๋อเนี่ยมันเลยมันเลยมีความข้น รสชาติมันข้นเข้มข้นนะ
อ่าแต่มันดูใสที่ไม่ใสนะเพราะถ้าแบบใช้เปลือกกุ้งอ่ะเอาลงไปต้มอ่ะมันยิ่งทำให้ความเข้มข้นของเออยิ่งเพิ่ม
อืม คุณคุณ
มันเชงเชงอ่ะ หิวแหละ
หิวมาก อร่อยมากด้วยครับ
แล้วจริงๆอยากจะบอกว่าหั่นบ้างก็ได้อย่างเงี้ยเพราะให้ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มาก
แต่ฉันจะสู้
อร่อยเนาะ
อืม
อันนี้มันต้องท่านี้ใช่ไหมถึงต้องแบบ
อืมโหปลาอร่อยมากปลากลิ่นแบบกลิ่นสดอะ
แล้วหยุดไม่ได้แล้ว
กลิ่นความสดมันแบบอย่างนี้เลยอะ
ผมพูดเลยว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าร้านอะไรอย่างนี้เวลาไปกินข้าวเองอ่ะ
อืม
จะไม่ค่อยชอบเข้าร้านอาหารไทยหรืออาหารที่มันแบบดูเป็น feel ครอบครัวจะชอบเข้าร้านอาหารที่มันแบบ specific ไปเลยว่าอาหารประเภทนี้เนื้อย่างซูชิก๋วยเตี๋ยวพิซซ่าจะเข้าแบบอะไรแบบนั้นไปเลยด้วยความที่อาหารไทยมันจะเป็นแบบ
ไหน พิซซ่า
หลายๆอย่างเนาะมีหลายๆอย่างแต่ว่าอันนี้แค่กินต้มยำคือต้องบอกว่าหลังจากนี้ความคิดอาจจะเปลี่ยนไปบ้างร้านเนี้ยมันมีของดีของเด็ดซ่อนอยู่เพราะเขามีหลายสาขาด้วยใช่ไหม
Family อืม อืมจะมีสาขานี้แล้วก็มีที่บรรทัดทองค่ะ
นี่คือมัสมั่นลิ้นวัวอย่างที่พี่โค้ดบอกอะปกติเราจะเห็นเออแต่สตูลิ้นวัว
มัสมั่น อือหือ
เครื่องแน่นมาก
อืมกลิ่น กลิ่นมาอย่างแรกเลยอะ
ข้าวเพีย
ขอกลับลิ้นวัวเลย
อืม
ยังไงซะ ยังไง
ลองเองลองเอง โอเคเข้าใจเลย
อืม
อร่อยมากไม่เหมือนมัสมั่นที่อื่นเลยอ่ะ
โอ้โหเข้าใจคำว่าลิ้นดุลลิ้นละละลายก็วันนี้แหละ
อืม
อะไรอะ <laughs> ต้องมองอะไรอะ
ที่เราใช้ความคิดไงที่เราใช้ความคิดอยู่
เออมันนุ่มเนาะแล้วมันก็หวาน ตามคอนเซปต์ของมัสมั่น
แต่เนี่ยเรียกว่ามันน่ากลิ่นมาจากเครื่องแกงของมัสมั่นเขาว่ามันแบบเหมือนมันมีความหอมมะพร้าวป่ะหอมกะทิมากขึ้นป่ะ
เราว่ามันต้องเป็นวัตถุดิบที่อยู่ในเครื่องแกงแหละ
เอาเป็นว่าอร่อยมากจริงๆ
อืม อร่อยจริง
พี่โค้ดแนะนำแบบเขาเรียกว่าไม่ไม่เสียชื่อพี่โค้ด
อันนี้ถึงเครื่องนี่นะจ๊ะ
ฮะ
ไม่เงย landing ผิด ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
มันเยอะไปมันเยอะไปไงมันเยอะไปมันเยอะไป
ทำไมเราเป็นคนแบบนี้
เออ เนี่ยรู้สึกด่อยชิบหายเลยกล้องก็กลับไม่ได้แม่งเอ้ย
อีกหนึ่งเมนูขายดี
ขอบคุณค่ะวู้
ครับ
ว้าวไอ้น่ากินมาก
น่ากินมาก
แพงเนื้อ
ไอ้น่ากินมาก ดูดิเขาย่างมากำลังดีเลยอะ
ผมชอบกินพะแนงมาก นี่ก่อนใช่ไหม เราก็ค่อย
โอ้มันต้องอย่างนี้คุณคะปกติกินเลยไงจ้วงแบบงำงำอย่างเงี้ย
กินไปเถอะคุณผู้ชมบอก
ไม่ไงฉันก็ต้องยั่วให้เธอกินไงอยากกิน
พวกแกงกะหรี่ของไทยอ่ะเขาจะมีสูตร basic ของอ่าเครื่องแกงพะแนงเครื่องแกงมัสมั่นแต่ร้านเนี่ย ทั้งมัสมั่นแล้วก็พะแนงอ่ะมันไม่ใช่รสชาติของมัสมั่นรสชาติของพะแนงที่เราได้กินกันบ่อยๆมันเป็นรสที่แตกต่างออกไปอ่ะ
อืม เพราะว่าเขาขึ้นเครื่องแกงเอง
อืม
พอขึ้นเครื่องแกงเองปุ๊บมันเลยได้ความหอมความมันถ้าใครที่ชอบรสชาติที่แบบกลมๆนัวๆแล้วติดไปทางหวานนิดนึงอันนี้คือที่สุด
อืมอืมกลมๆนัวๆไม่เผ็ดมาก
ไม่เผ็ดมากเอออันนี้ไม่เผ็ดมากทุกอย่างมันคืออวนอวนนวลนวล
ปกติคนกินอร่อยแล้วเขาต้องแบบยิ้ม happy ฮะเดี๋ยวนี้ชอบแบบเวลาอะไรอร่อยแบบ
อืม เฮ้ย เป็นเหมือนกันจนแบบเพื่อนถามว่านี่น่ามึงอร่อยหรือมึงไม่อร่อยบอกว่าอร่อยแต่คือกำลังคิดว่าแม่งทำไมอร่อยวะ
อืม อืม
ทำไงอ่ะอร่อยเบอร์นี้ได้ไงอ่ะคำนี้เลย
เฮ้ยแต่เราเป็นคนอย่างนี้เหมือนกันเราแบบกินแล้วเราจะแบบ <laughs> เราไวเหมือนกันนะเรื่องเนี้ย
คนแบบนี้เหมือนกันอืม นิดนึง เรื่องบูลลี่อ่ะ
อืมเราไวเหมือนกันนะ
อืม
อะไรทำให้เราซีเรียสเรื่องการกินขนาดนี้จุดเริ่มต้นมาจากไหนอะ
ชอบกินตั้งแต่เด็กเล็กเป็นเด็กอ้วนเล็กเคยหนักร้อยโลนะอายุน้อยร้อยโลอ่ะ สมัยอายุแบบสิบเจ็ดสิบแปดอ่ะสมัยนั้นอ่ะมันไม่มี influ ที่แบบมานั่งรีวิวอาหารให้เรากินแบบเยอะทุกเท่าทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราจะหาอะไรกินอ่ะเราต้องเข้าอะไรเข้าพันทิป
แกเป็นเด็กพันทิปเลยเหรอยุคนั้นเลยเหรอ
อืม คือช่วงนั้นน่ะเหมือนแม่จะทำกับข้าวให้กินบ่อยครับ เราก็จะแบบไปนั่งดูชอบไปดูแม่ทำแล้วก็บางทีก็แบบไปเล่นบ้านเพื่อนอะไรเงี้ยอยากมีบทบาทอะไรสักอย่างบ้างก็เลยแบบฝึกทำอาหาร แล้วก็แบบขอถามแม่ว่านู่นทำไงนี่ทำไงอะไรเงี้ยแล้วพอเล็กเข้าวงการมาแล้วก็ก็ยังชอบกินอยู่มาเรื่อยๆครับแล้วเราจนมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าอยากทำอะไรเพิ่มอยากเอาความชอบของตัวเองอะมาทำอะไรเพิ่มเพราะว่าพี่ชายเล็กก็เป็น editor
อืม
แล้วก็มีเพื่อนสนิทเป็นตากล้องเก่งทั้งคู่อ่ะก็เลยจับทั้งสองคนเนี่ยมา ทำรายการด้วยกัน
เป็นที่มาของ
อาหารของอาเล็ก
กี่ปีแล้วอะ ห้า โหพอแกบอกว่าแกเคยเป็นหนูน้อยร้อยโลอะ
อืม
แล้วพอแบบพอต้องกลับมาถ่ายรายการอาหารอะอย่างนี้ไม่ต้องไม่กลัวเรื่องแบบน้ำหนักที่มันจะขึ้นเนาะ
อันนี้หลายคนชอบถามว่าทำไมทำรายการอาหารแล้วมันไม่อ้วน
อืม
ผมก็บอกเลยว่าต่อให้ไม่ได้ทำอ่ะก็กินแบบนี้เพราะฉะนั้น <laughs> มันมีค่าเท่ากัน
หรอ
มันมันมันจะมีแบบจังหวะ ยากนิดนึงแบบช่วงที่คุมอาหารเนี่ยช่วงที่ต้องใช้หุ่นอะไรเงี้ยแล้วแต่ต้องถ่ายรายการเนี่ยมันก็จะแบบลำบากนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดช่วงที่ไม่ได้ช่วงที่ไม่ได้ใช้หุ่นอย่างเช่นทุกวันเนี่ยเพราะฉะนั้นการถ่ายรายการอาหารกับชีวิตประจำวันก็คล้ายๆกันคือถ่ายรายการต้องกินเยอะกว่าอยู่แล้วเพราะเรากินหมดจานแทบจริงๆแทบจะทั้งหมดอะถ้าเป็นร้านที่เป็นอาหารจานเดียวนะหมดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าเกิดเป็นร้านแบบเนี้ยก็พอถ่ายเสร็จปุ๊บก็จะทีมงานก็จะมานั่งกินด้วยกัน
อืม อืม อืม
เป็นคนที่กินหมดจานอยู่แล้ว
จริงป่ะเพราะเอาจริงๆแล้วอะ
อืม
หลายคนจะถามเราว่าพอการเป็นแบบรีวิวบล็อกเกอร์เรื่องของอาหารอะส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้กินหมดบางทีแบบเหลือทิ้งด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ของกองแกไม่เลยกินหมด
อืม ไม่ได้ไม่ได้เวลาสั่งอะไรก็แบบสั่งแค่นี้พอเดี๋ยวไม่หมดเราก็จะคิดเสมอว่าเราเอาที่พอดีอะถ้ามันน่าสนใจหลายเมนูสมมติน่าสนใจสิบเมนูเรากินต่อให้เราทีมงานห้าคนกินไม่หมดเราก็มีมีคนพร้อม support ในเรื่องของการ เดี๋ยวอาสากลับกินที่บ้านต่อเองมันมีมันมีอยู่แล้วครับ
อืม ใส่กล่องกลับบ้าน
อืม
เฮ้ยแต่ว่าอันเนี้ยอ่ะคุณรู้สึกไง
มันเป็น texture ผักที่ไม่เคยกินอ่ะ
อืม
ซึ่งปกติ texture เนี้ยมันจะมีความคือไม่รู้นะว่าผักอะไรบ้างนะครับแต่ว่ามันผักที่แบบใหญ่ๆเยอะๆอ่ะ
อืม
ซึ่งปกติผักแบบเนี้ยมันจะเหม็นเขียวแน่นอน
แต่อันเนี้ย
ไม่เหม็นเลย
แล้วก็ไม่ได้มีรสชาติที่แบบฝาดลิ้นผักมันจะมีความมันอยู่เหมือนแบบอารมณ์คล้ายๆกับใบเหลียงอะที่มันแบบมันอะ
อืม อืมอืม อืม อืม
แล้วก็เนี้ยที่เห็นมี watercress แล้วก็ที่สำคัญแบบแกรู้ป่าวว่ายิ่งเรา ในของเราวะ
ไม่เป็นไร
เราสวอปแล้ว
ไม่ถือไม่ถือ
แต่ว่าคุณไม่ได้นะ ซันเซ็ต
ว้าว
ไม่ไงเมื่อกี้เป็นว้าวที่ปลอมมากว้าวแบบอย่างเงี้ยว้าวแล้วอย่างนี้ต่อคือแบบ
ว้าว ว้าว
ไม่คิดเลยว่าแกจะเป็นคนชอบการกินขนาดนี้ดู
สวยสวย
enjoy eating มากเลยอะ
อืมแต่ว่าร้านเนี้ยคือคุณคุณผู้ชมจะได้ถ้าเกิดมาคุณผู้ชมจะได้แบบเปิดประสบการณ์การกินอาหารไทยใหม่ๆเพราะว่าทุกจานมันคือมันคืออาหารไทยที่เรารู้จัก อยู่แล้วอะแต่ว่ารสชาติมันไม่เหมือนกับ เมนูนั้นๆที่เรารู้จักอะ
อืม
วันนี้กินดุกว่ารายการตัวเอง
จริง เหมือนแบบที่บ้านไม่ให้กินข้าวมาห้าวันอย่างเงี้ยแล้วมีวิธีการดูแลตัวเองไงบ้าง
ชอบชอบ คือช่วงเนี้ยเล็กอะน้ำหนักขึ้นเยอะมาก
อืม
<coughs> เพราะว่า ไม่ได้ถ่ายละครครับช่วงนี้ปิดกล้องไปหมดแล้วไง
อืม
ก็เลยก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายละครทีนี้ก็จะมีเวลาออกกำลังกายเยอะเวลาดูแลตัวเองเยอะแต่มันกลายช่วงนี้กลายเป็นแบบ ยิ่งมีเวลาออกกำลังกายเยอะแทนที่จะผอมลงฮะตัวใหญ่ขึ้น
ทำไมอ่ะเพราะว่ากินเยอะ
เพราะกินเยอะเพราะไม่ต้องคุมอาหารไงกินเยอะแล้วก็ เล่นฟิตเนสเนี่ยก็ยิ่งใหญ่ใหญ่ใหญ่แล้วเป็นคนใหญ่ง่ายอยู่แล้วก็ยิ่งใหญ่ใหญ่ใหญ่เข้าไปอีกตอนนี้ก็เลยต้องเบาหน่อยเบาไหม
เบาแต่จริงๆแล้ววันนอกจากคือวันเนี้ย ที่ได้ยินมาว่ายูชอบกินอ่ะ
อืม
เขาว่ากันว่าอาเล็กนั้นเป็นคนขี้อวด
อวดเรื่องอะไรอ่ะ
เขาบอกมีคนบอกเนี่ยชอบเดินไปหาคนอื่นแล้วบอกพี่พี่ดูกล้ามผมดิ
ถ้าเรื่องกล้ามอ่ะเราจะเราจะชอบอวดกับบางคนเกฟวลินทร์เหรอ
อะไร
ใช่เหรอ เนี่ยคือผมอ่ะเป็นคนที่แทบไม่ลงรูปลงคลิปลง story ออกกำลังกายของผมเลย
อืม อืม อือหือ
แต่พี่เกมลงบ่อยมากเอะอะเดี๋ยวก็อยู่ในฟิตเนสเดี๋ยวก็แบบอะไรเงี้ยเลยก็เลยชอบแบบชอบไปแบบ ขิงใส่นางเพราะว่าเล็กเป็นคนแขนแข็งมาก <laughs> นี่อวดอวด
เล่าหรืออวดคะ
คุณผู้ชมเคยดูคลิปในแบบมีมฝรั่งมามันจะมีแบบคลิปที่แบบฝรั่งนั่งกินข้าวอยู่แล้วเป็นแบบมีเท็กซ์ขึ้นมาว่า random moment of your boyfriend อะไรเงี้ย
อืม
เล็กก็ชอบเหมือนกันแบบสมมตินั่งอยู่กับโบเบบีแขนพี่แข็งป่ะ <laughs> แต่ว่ากับพี่เกตเนี่ยชอบอวดเพราะว่าเห็นลง story ลงรูปออกกำลังกายบ่อยแต่ว่าแขนนิ่ม
อันนี้อย่าเรียกอวดเลยเรียกขิงเขาดีกว่า
ใช่ก็ขิงก็แปลว่าอวดปะ
ขิงมันเป็นเลเวลมากกว่าอวดอ่ะ
มากกว่าอวดใช่ไหมแบบ
อืม
อวดเพื่อกดอีกฝ่ายด้วยขิงใช่ไหมอืม
จริงจริง ไม่เมาแกแล้วเมาพี่เกดหน่อย
เขาไม่ค่อยมีอะไรให้เล่าเดี๋ยวนี้เพราะหลังๆเนี่ยเขาแบบเมื่อก่อนเขาจะไม่ค่อยมีความลับกับพวกผมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
หลังๆก็มี
มีบ้างนี้หรอ
อืม
สรุปตอนนี้เขาเลี้ยงแมวกี่ตัว
เลี้ยงแมวไม่รู้แต่เลี้ยงเด็กกี่คนดีกว่าล้อเล่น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  เลี้ยงแมวอ่ะสองแต่เลี้ยงเด็กยังไม่รู้
เกสพูดถึงแมวแต่เขาอะบอกฉันว่าคนที่ extrovert อะไม่ใช่เขานะคือแก
เล็กก็ชอบอยู่แล้วแต่เล็กก็ไม่ค่อยอยู่บ้านไง
เขาบอกว่าแกเป็นคนที่เอะอะต้องแบบต้องอยู่กับสังคมอะเป็นสัตว์สังคมตัวจริง
ผมเป็น ambivert ambivert คือครึ่งครึ่งมันแล้วแล้วแต่ช่วงแต่ส่วนใหญ่อะ
แปลว่าอะไร
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะชอบออกจากบ้าน
งั้นเรียก extrovert จ้ะไม่ไม่ไม่ครึ่งไม่ครึ่ง
ไม่คือคือชอบออกจากบ้านในที่เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราไปต้องไปอยู่กับสังคมที่เราไม่ชอบอ่ะก็จะไม่ได้อยากออกเนี่ยไม่อยากไป
ก็เลยอ่ะ แต่คล้ายๆกันเพราะว่านี่ก็เป็นคนที่ไม่ติดบ้านไม่สามารถอยู่บ้านเกินสามวันได้ผื่นจะขึ้น
อืม บ้านสกปรกเปล่าฝุ่นขึ้นฝุ่นเยอะเปล่า
อยู่กับตัวเองปะ ไม่ใช่เป็นคนไม่ชอบอยู่บ้าน
แบบ คือการอยู่คนเดียวมันดีแต่ว่า
อืม
อยู่กับโบดีกว่าอยู่กับโบดีกว่า
อันนี้คุยกับใครคะ
คุยกับพวกยังไม่มีแฟนนะครับ <laughs> เป็น extrovert นะแต่ถ้าเกิดว่าไปอยู่ในกลุ่มคนที่ไม่รู้จักจะเป็นคนที่ไม่ได้แบบกล้าคุยกับคนอื่นก่อน ไม่กล้าคุยกับใครก่อนเลย
หรอ คือมันต้องมีสถานการณ์ทำให้เราได้เจอกันเช่นไปถ่ายเอ็ม
คุยการทำงานเอออะไรกันแหละ
วี
เออรู้จักอันนั้นอันนั้นคือรู้จักแต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้นี่
อ่า
อันนี้พูดถึงโบนะครับ
พูดถึงโบพูดถึงโบค่ะโบ
อันนั้นแค่แค่เป็นครั้งแรกที่รู้จักก็เลย
อืมอืมอืม
ทำให้เป็นสิ่งที่ทำให้รู้จักกัน
แต่เดี๋ยวนะ
เขาเรียกว่ามันแมนขึ้น
ขอเปิดหน้าจอดูครั้งนึงได้ปะ เข้าตา
ไม่เห็นมีอะไรต้องปิดบังเลย
อันนี้ให้ใครดูคะ
ให้ผู้คนโสดผู้คนโสด
ผู้คนโสดอะ
อ่ะปิดรายการค่ะ <coughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ เอาจริงนะ ตอนนี้สำหรับฉันน่ะ
อืม
คุณเป็นตัวพ่อของคนห่วงแฟนออกสื่อแล้วนะ
อ๋อโอเค
ก็เลยมีคนน่ะเขาปรึกษาเรื่องราวความรัก
ว่า
อยากเห็นวิธีเอาชนะแฟนได้บ้าง ทางนี้แพ้ตลอด พี่อเล็กพอจะมีวิธีไหมครับ
ไม่มีไม่มี คบกับแฟนไม่ใช่การแข่งขันค่ะมันก็คือการที่เราต้องอยู่ด้วยกันให้ได้ ยิ่งเอาชนะไปก็ยิ่งพังคิดว่ายอมยังไงดีกว่า
ถือว่าถูกถือว่าดีฟังพี่ไว้นะลูก คนยอมแฟนได้ดีทุกคน
ใช่แล้วพอยอมกับยอมยิ่งแบบยิ่งแบบ happy อ่ะมันก็ไม่ทะเลาะกันไม่มีขึ้นปากขึ้นเสียง
แต่นั่นแหละก็เป็นคำแนะนำจากพี่อเล็ก แต่ไหนๆอ่ะเรามาแตะเรื่องความรักของคุณ
อืม
ถ้าสมมุติว่าจะต้องแทนอาหารหนึ่งจานกับความรักในปัจจุบันของคุณ คุณคิดว่าเป็นอาหารจานไหน
โคตรยากเลยอ่ะ ไม่เคยไม่เคยมีใครถามคำถามนี้เลยนะ
อยากรู้
One eternity later.
อย่าเอาความสัมพันธ์ของผมกับโบไปเปรียบอะไรเลยเปรียบอะไรไม่ได้หรอก
พี่คุยกับใครก่อนคะ ก็คือยังไม่ยังไม่มีอาหารจานไหนคิดไม่ออกรสชาติอ่ะ
คิดไม่ออก คิดไม่ออก ประเด็นคือคิดไม่ออกอ๋อแล้วอ่ะแล้วรสชาติก็คงเป็นเอ่อส้มตำปลาร้าพริกสามเม็ดอืม
ทำไมถึงต้องเป็นส้มตำปลาร้าพริกสามเม็ด
อันนี้รู้จากโบเลยคือต้องใส่มะกอกด้วย
โบ ใช่ต้องใส่มะกอกส้มตำที่ถูก
อืม มันก็คือจะอร่อยแต่ว่ามันจะเค็มนำแต่พอใส่มะกอกมันหวานขึ้น
อืม ใช่
มันเลยกลมกล่อมพร้อมกับแซ่บประมาณหนึ่งสามเม็ดเนี่ยพริกสามเม็ดไม่เผ็ดมาก
ใครแซบคนไหนแซบ
ก็แซ่บทั้งคู่อืม
ขอบคุณมากคุณเนาะ
ไม่ต้องห่วงที่เรากินไม่หมดนะครับผมเดี๋ยวเราห่อแน่นอนเจ็ดเจ็ดสิบกว่าคน
ไม่ต้องห่อจ้ะตอนนี้ทีมงานรออยู่แล้วว่าเมื่อไหร่จะได้กิน
หิวมาก น่าต้องไม่อุ่นหน่อย
ไม่แต่ว่าวันนี้ขอบคุณอเล็กมากจริงๆวันนี้ได้แบบ
ขอบคุณมากครับ
ได้มาเห็นวิธีการหรือว่าความชอบในเรื่องการกินอันนี้จริงเปิดโลกนะเพราะไม่คิดว่าแกจะรักการกินขนาดนี้
อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดขอบคุณมากที่มาอยู่ในโปรเจกต์กินหมดจาน
เออครับผม
happy มาก
ดีใจดีใจที่ได้มาอยู่เหมือนกันเพราะว่ากินหมดเพราะแค่รู้สึกว่าเสียดาย
อืม
แค่นั้นเลยหวงของแค่นั้นแหละ
เฮ้ยแต่ว่าคำนี้เลยนะเพราะว่าการที่เราเสียดายอ่ะมันทำให้เราแบบสามารถช่วยโลกใบนี้ได้
อืม ใช่แล้วก็มีคนบอกอีกว่าโอ้โหบางทีมันเสียดายบ้างก็ได้ ดีกว่ากินหมดแล้วก็มานั่งบ่นว่าอ้วน
อืม
สั่งน้อยๆตั้งแต่แรกสิ
ถูก
สั่งให้มันพอดีสติทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ไปเข้าวัด
สาธุ
<laughs> สมาธิ
อ๋อฝากช่องทางหน่อยค่ะ
ครับผมนี่ฮะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับผม
เกลียดมาก editor บอกว่าหนูขึ้นข้างบนได้ไหมคะเดี๋ยวเขาจะขึ้นตรงนี้
เอ้ามันต้องขึ้นอยู่แล้วอ่า อ่าขึ้นคาดหน้าได้นี่ ไอ จี นี่ครับผม YouTube
ทุกช่องขึ้นได้หมดปริ้งอย่างนี้เลยขอบขอบคุณมากแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด
อืม ขึ้นมาเลย
subscribe PEAR is hungry ด้วยวันนี้เราส่งคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แพรขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคนโสดพูดเล่นนะ